สวัสดีครับ พบกับช่องลุงยองชาวสวน channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนอ่าวิธีการ ผลัดขนยังไงให้นกผลัดขนทั้งตัวนะครับผม เนื่องจากในกรณีถ้า เราไม่ดูแลใส่ใจดีๆนะครับผม นกมันก็ผลัดทีละนิดนะครับผม หางนิด ลำตัวนิด หัวนิด ผลัดอยู่ตลอดหลายเดือนไม่เสร็จไม่สิ้นนะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาสอนตัวอย่างนะครับผม ทำยังไงให้นกผลัดขนแบบเต็มกรงเลยนะครับผม แบบว่าวันสองวันมันก็ ถ่ายแบบถ่ายเยอะ ขนจะได้เต็มไวๆนะครับ ฝากซิกเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาบรรยายให้เห็นรูปภาพกันก่อนนะครับผม ขั้นแรกนะครับผม เราก็เอากรงนะ กรงที่นกอยู่ทำความสะอาดก่อนเลยนะครับผม หลังจากที่ผมบอกให้ล้างถาดขี้ถาดอะไรแล้วนะครับผม แล้วก็เราก็เตรียมอาหารนะครับผม ใส่เยอะๆเลยนะ อาหารในจอกเราก็ใส่ให้เต็มเต็มเต็มจอกเลยนะครับผม แล้วก็น้ำใส่ให้เต็มเลย เราพยายามที่จะ ไม่ไปยุ่งกับมันนะครับผม ให้มันได้ถ่ายขนให้ ให้สุดนะครับผม นกพอเราคลุมใช่ไหม เราใช้ผ้าคลุมคลุม มันมันก็จะถ่ายขนนะ ถ่ายเยอะเลยนะ โดยการคลุมผ้า เดี๋ยวผมก็จะพาไปให้ดูนะ ว่าผมคลุมผ้าแล้วก็แขวนไว้ยังไงอะไรประมาณไหน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปให้ดูเลยครับ นี่นะครับผม หลังจากที่ผมได้ทำความสะอาดกรงแล้วนะครับผม ล้างถาดขี้เติมอาหาร ใส่น้ำเต็มนะครับผม ผมก็เอามาแขวนในลักษณะนี้เลยนะครับผม เห็นไหมด้านหลังครับผม เราจะไม่ยุ่งกับนกเลยนะครับผม ใส่น้ำใส่อาหารให้เต็ม แค่นี้นะครับผม สำหรับนกที่จะ ถ่ายขน อย่าไปยุ่งมันครับผม ใส่น้ำใส่อาหารทำความสะอาดเสร็จก็ทิ้งไว้เลยนะครับผม รอรอระยะที่มันจะผลัดขนเสร็จแล้วเราจะ จะดูกันนะครับผมว่า ออกมายังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม นี่ก็มาสอนเบื้องต้นสำหรับการสำหรับอาการนกผลัดขนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ